หอนมอกนอหมนไม่เอกมน สวัสดีครับพบกับครูเสกสรรอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอักษรนำ 1 พยางค์ EP ที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้มีคำอะไรกันบ้างมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่านตามครูดีกว่าหอนมอกกอหมก หอนมอกดอหมด หอนมออีหวี หอนำยออาหยาไม่โทย่า หอนวออายอหวาย หอนมอกนอหมนไม่เอกมน หอนำรออากอหลาก หอนำรออายอหลาย หอนำงอเอาเหงา หอนำวอแอนอแหวน ช่วยกันหน่อยนะครับ หมก หมด หวี ย่า หวาย มน หลาก หลาย เหงา แหวน ครูอ่านไปแล้ว ลองนักเรียนอ่านบ้างครับ อ่านแบบ สะกดคำนะครับ เยี่ยมครับ ถูกต้องครับ เก่งมาก ถูก ใช่แล้ว ครับ เอาใหม่หอน้ำรออายอหลาย อ่านเป็นคำ หมก หลาก
หลาย
หาย
เงา แหวน
เป็นไงกันบ้างครับยากไหมไม่ยากใช่ไหมครับ ขอแค่นักเรียนฝึกหัดฝึกอ่านบ่อยๆกลับบ้านไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้ววันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
จะบื้น
ขอบคุณครับ
จริงด้วย